เดี๋ยวเราไปดูด้านนอกกันบ้างเนี่ย อันนี้ลุงเขากำลังปูพื้น พื้นที่ปูทั้งหมดนี่คือหินนะ หินที่ตัดมาแล้ว อืม มารอบนี้ผ่านไปประมาณกี่เดือน สองสาม สามเดือน ทีแรกตรงนี้ได้ประมาณนี้ มาด้านนี้เริ่ม เริ่มเห็นเป็น ส่วนที่สามเนี่ย ฝั่งนี้เริ่มเป็นเขาเป็นโครงขึ้นมาแล้ว แต่ท่านก็จะค่อยต่อออกไปนู่น ได้ยินว่าระเบียงคดเนี่ย ท่านใช้เวลาอยู่ประมาณสองปีนะ ฝั่งนู้นนะ ฝั่งนู้นสองปีจากนู่นมานี่ แล้วก็ฝั่งเนี้ย ถ้าเราจะเห็นเสร็จเนี่ย ผมว่าประมาณรอดูอีกสองปีถึงสามปีนะ ฝั่งนี้เริ่มเห็นเขาเห็นโครงต่อออกไปแล้ว เนี่ยเห็นไหมทุกคน คนดู อันเนี้ยผม ผมก็อยากดูเหมือนกันนะ ผมก็เลยมาถ่าย ถ่ายไว้ด้วย ไว้ดูด้วย ความคืบหน้าที่ท่าน ท่านสร้างนะ ถ่าย ผมก็ชอบศิลปะแนวนี้ด้วย พวกการทำปราสาทหินอะไรเงี้ย เราก็อยากเห็นนะนะ ต้องระวังหน่อยนะเนี่ย เดี๋ยวพาดู แป๊บ ด้านนี้ กำลังจะต่อออกมาทางฝั่งนี้นะครับ ฝั่งซ้ายเนี่ยกำลังจะต่อออกมา อืม ประมาณสักสองสามปีป่ะเดี๋ยวเราได้เห็นระเบียงคดตรงเนี้ย เป็นเค้าโครงแบบ รอบด้านแล้ว คิดว่านะผมเดาๆนะ <laughs> อยากให้มันเสร็จไวๆเราก็อยากเห็นแหละ แล้วผมก็เชื่อว่าทุกคนก็อยากเห็นเหมือนกัน เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปดูข้างบน อ่ะเดี๋ยวก่อนมาไปข้างบนเรามาดูตรงแถวๆนี้ ดูไปเพลินๆข้างหลังครับด้านหลัง ด้านหลังว่าเป็นยังไงถึงไหน ก็ อืม ด้านหลังตรงนั้นกำลังต่อระเบียงคดออกไปนะ นู่นไกลๆนู่นครับ ทุกคนเห็นไหม กำลังต่อเป็นระเบียงคดออกไปนะ ตรงนี้ ตรงแถวๆแมคโคร เหมือนท่านทำ ลอง เอาไว้ใส่ยอดทีเดียว ยอดข้างด้านบนนะแต่ว่าทำเป็นพื้นที่รองรับไว้แล้ว ทุกทุกจุดเลยผมสังเกตดูนะ เนี่ย ตรงนี้ท่านก็ โอ้ย วางฐาน วางฐานลงเสาแล้ว ฝั่งเนี้ย แล้วฐานระเบียงคดก็จะมาเชื่อมกันแล้วจากฝั่งนู้นมาฝั่งนี้ เห็นไหม อืม ท่านทำไวมากเลยนะ นี่ถือว่าไวนะครับ เพราะว่าหินแต่ละก้อนเนี่ย โอ้โห ไม่มีเครนนี่ยกไม่ได้ แผนผังตอหม้อเริ่มเรียกตอหม้อเปล่า มาถึงนี่แล้วเนี่ย อืม นะ สวย เดี๋ยว ไปดูสักหน่อย ข้างบนมีอะไรบ้าง ผมพาขึ้นไปข้างบน ตอนนี้เราก็จะถึงด้านบนแล้วนะ โอ้ดูมองมุมลงไปข้างล่างนี่สูงนะเนี่ย ทุกคน ไม่ต่ำๆนะ ดูหลังบ้านคนเดียว ดู นี่ ระเบียง คด ชั้นที่สอง ชั้นที่สามคืออยู่ ตัวปราสาทเนี่ยจุดที่ผมยืนอยู่นะ นี่คือจะเป็นชั้นที่สาม สวย สวยมาก มาเห็นมุมด้านบนเนี่ย สวยมากเลยนะ มันมีรอยขุดแม็กท่านเอาแมคโครขุดขูดไว้ละ รอบรอบนั้นที่ผมขึ้นมาเนี่ยยังไม่มีใครมาทำอะไรบนนี้นะแต่รอบเนี้ย เหมือนว่า กำลังจะเริ่มทำด้านบนแล้วเห็นไหม เมื่อก่อนดินตรงเนี้ยยังไม่ถมเลย นี่ เมื่อก่อนดินตรงนี้ยังไม่ถมนะครับ แปลว่า ไอตัวปราสาทด้านบนเนี้ย เดี๋ยวผม ยืดกล้อง เนี่ย ตัวปราสาทเนี่ยเดี๋ยวท่านน่าจะกำลังจะเริ่มทำแหละผมคิดว่านะ โหแม่งเสียว สูงนะเนี่ย สิบเมตรได้มั้งเนี่ย จากพื้นขึ้นมาถึงผมเนี่ย เห็นไหมท่านทำแล้ว ตรงเนี้ยเราเห็นจะเห็นความคืบหน้านี่คือคือด้านบนนะ สวยไหมคนดู สวยไม่สวยลองคอมเมนต์บอกผมที ถ้ามันเสร็จเนี่ย เขมร มี กระอักเลือดแน่พวกมึง ไม่ต้องเอา เอฟ สิบหก กับกิฟเพนไปถล่มมันหรอกเนี่ย แค่เราสร้าง ปราสาทนี่มันก็ กระอักเลือดจะตายอยู่แล้ว จริงว่าพวกเขมรนี่เข้ามาดูน่ะ มึงตอบมาดิ บอกเราไปลอกเลียนแบบมัน เฮ้ย ลอกเลียนแบบอะไรวะ มึงไม่แหกตาดูเมืองไทยไงเขามีปราสาท ตรงไหนกันบ้าง หัดลืมตาดูโลกกันบ้างนะ เพื่อนเอ้ย เพื่อนเกิดแก่เจ็บตาย มุมทางนี้ก็กำลังดี โอ้ย ใหญ่และสูงมากเลยนะเนี่ยตัวปราสาทเนี่ย ทุกคนดูดิ เนี่ยคือความคืบหน้าโอ้โห รอบที่ผมมาตอนนั้นน่ะไอ้ดินตรงตรงที่ผมยืนเนี่ยยังไปถึงตรงนู้นเลยนะ ผมขึ้นจากนู่นขึ้นมานี่ ขึ้นมาทางนี้ ตอนนี้ แปลว่าขุดเข้าไปแปลว่าไอ้ตัวปราสาทเนี่ย ท่านจะ เอาดินถมตรงนั้นแล้วตรงนี้เป็นตัวปราสาทน่าจะเริ่มทำแล้วแหละเดี๋ยวก็เริ่มฝังแล้วแหละ เดี๋ยวค่อยดูเดี๋ยวก็ฝังเสาเข็มฝังอะไร หลวงพ่อท่านทำได้เร็วมากเลยนะ นี่คือด้านบนครับเป็นแบบนี้แหละ สูงแล้วก็ลม ลมเย็นดีมากเลยนะ มันมีลมอ่ะ ดูหญ้า สะบัดพลิ้วดู มันมีลมด้านบนลมมันเย็น แต่แดดก็เริ่มร้อนแล้ว เดี๋ยวผมพากลับไปดูตรงนี้อีกรอบหนึ่ง อยากดูไหม อยากดูอีกสักรอบไหมล่ะ เดี๋ยวเราแอบแอบไปกัน เผื่อเขาห้ามขึ้น แอบแอบดู สะเดาเหรอเนี่ยโอ้โห เอาลาบมานั่งกินก็ได้นะ พี่ๆเขาทำงานกันแต่เช้าเลยดูสิ แปลว่าหลวงพ่อท่านก็ เร่งงานนั่นแหละ ก็น่าจะเร่งงานก็อยาก คือผมได้ยินในคลิปมันนะ คลิปไหนไม่รู้แหละคือหลวงพ่อท่านบอกว่า ท่านจะเอาให้ เห็นเป็นรูปร่างในตัวปราสาทเนี่ย ก่อนที่ท่านท่านจะ สิ้นชีวิตนะนะก่อนที่ ในช่วงอายุของท่านนะ ท่านว่าจะเอาให้ เราได้เห็นพวกตัวปราสาททั้งหมดนี่แหละ แต่ส่วนรายละเอียดยิบย่อยนั้น เอาไว้ให้ ผู้ที่จะมาสานต่อ รุ่นต่อไปท่านว่าอย่างนี้ นู่นครูบา ก็ทุบอะไรอยู่ไกลๆนู่น ทุบหินกันแต่เช้าเลย พระนะนะ พระนะครับโอ้ท่านทำงานกันเก่งมากเลยนะ เนี่ยทุกคนเราต้องเห็นใจนะ ทำงาน เพื่อ ส่วนรวม บางทีเห็นพระทำงานก็บ่นกันจริงๆเนี่ยเราบ่นกันไหมเราอยากเห็นมันเสร็จไหม ถ้าอยากไม่อยากเห็นมันเสร็จเราก็บ่นกันต่อไปแล้วก็บอกให้พระไม่ต้องทำ <laughs> ถ้าเราอยากเห็นมันเสร็จเราก็ต้องช่วยพวกท่านนะ เรามีห้าบาทสิบบาทก็ เนี่ยมันมันมี มันมีอยู่ อ่าลองค้นหาดูฮะผมไม่ได้รับผ่านนะมันมี มีท่านท่านเปิดรับบริจาคให้เราได้ทำบุญกันอยู่ ก็ลองค้นหาดูทาง ทางเพจของวัดนะนะ ครับ ทางบัญชีของหลวงพ่อ มีห้าบาทสิบบาทสิบห้าบาทยี่สิบบาทแล้วก็ช่วยกันได้หมดนั่นแหละ เดี๋ยวผมก็จะ จะพอแค่นี้หรือว่าจะไปดูตรงนั้นอีกตรงนั้นก็ดูแล้วมันไม่มีอะไรแล้ว เดี๋ยวพาไปดูความสูงหน่อย อ่า ดูดู ประมาณนี้นะครับ นี่คือชั้นที่สอง สูงอยู่นะ สูงมากเลยแหละ อยากลงทางลัดแต่ก็ไม่กล้าลงอ่ะมันสูงเกิน <laughs> มันไม่ใช่ว่าต่ำๆนะ เพื่อนๆ โอ้ยโดดลงไปนี่มีขาหักนะ เดี๋ยวผมยังไงก็มาแล้วพาเดินพาเดินอ้อมดูออกไปนู่นเลยดีกว่า นี่เป็นด้านหลังนะครับ ด้านหลัง เข้าทางไหนประตูไหนดี ประตูนี้ เห็นไหม ดูด้านหลังกัน ด้านหลังของวัดนะ นี่ รอตั้ง ไปไหมครับ ทุกคนว่าสูงกี่เมตรอะเอา คำนวณกันเอาเอง กองดินด้านบน
ใส่
ครับ
ตั้งนี่นี่ตำแหน่งเสานี่
อืม อืม แม่นอยู่เพิ่นเฮ็ดตำแหน่งไว้
ลงไปนะ มันจะขึ้นตั้งขึ้นมานี้ อืม อีกโดนอีกโดน
เพิ่นก็เก่งเนาะคิดค้นขึ้นมาได้ อืม มาเจอลุง ลุงคนเนี้ย แกมาจากสกลนะ มาเที่ยวเหมือนกัน ดูสิ ลุงแกมาจากสกลน่ะ ไกลเหมือนกันนะ หลายร้อยโลนะ สกล จะหมดแล้ว พาทุกคนดูจะหมดแล้วเนี่ย ตรงนี้กำลังทำ เขาเรียกอะไร ระเบียงแก้ว อ่า ระเบียงแก้วเนี่ย ทางขึ้นระเบียงแก้ว หนึ่ง สอง สาม ก็น่าจะมีฝั่งสองฝั่งกันด้วย มันจะได้สวยเสมอกัน ถ้าไม่งั้นก็คงมันจะไม่สวย ระเบียงแก้ว ตรงนี้ก็ <laughs> ท่านเอารถเกรดไว้แล้ว น่าจะเป็นคอนกรีต เทคอนกรีต เหมือนทางขึ้นทางนู้นนะ เนี่ยพวกผนังพวกนี้ท่านจะแกะสลักหมดเลยนะ ดูสิ แล้วเสาด้วย เสาก็จะแกะสลัก ตรงนี้ก็เริ่มแกะประมาณนี้กันแหละ แล้วก็มีลวดลายอยู่ภายในโอ้เรา อีกสักสิบปีเนี่ยผมว่าเราได้เห็นความเริ่มเห็นความงามมากกว่านี้แล้ว รูปร่างเป็นรูปเป็นร่างอะไรอย่างเงี้ยครับ ตอนนี้เราก็ ดูอย่างนี้ไปก่อนได้แค่นี้เราก็ถือว่า พอได้มีบุญได้เห็นแล้วอย่างน้อยก็ อยู่ในประเทศของเรา เป็น เป็นอะไรอ่ะเป็น เหมือน เป็นปราสาทแห่งใหม่ของเรา ในประเทศเรา รุ่นรุ่นต่อไปเขาก็จะได้ รักษาเอา หลวงพ่อท่านทำไว้ให้และรุ่นต่อไปก็รักษาเอา เราก็ได้ดูได้ชมกัน เราได้เห็นการก่อสร้าง ตรงนี้นะครับที่ ท่านกำลังจะวาง หิน ทางขึ้นระเบียงแก้ว ทาง ทางขึ้นระเบียงแก้วฝั่งทาง ทางไหนทางซ้ายหรือขวาวะเนี่ย อ่ะถ้าหันหน้าออกไปนี่อยู่ฝั่งขวา หันหน้าเข้ามานี่อยู่ฝั่งซ้ายแล้วกันนะ ทางนี้แหละ ยาวนะทุกคนไม่ใช่ใกล้ๆนั่น ดูหญ้าเต็ม <laughs> เดินขึ้นไปข้างบนเมื่อกี้ เดี๋ยวค่อยเอาออก ยาวและใหญ่ อ่า ตรงนี้หลวงพ่อท่านเทคอนกรีตแล้วนะ เราเดินขึ้นก็จะไม่ค่อยเละแล้ว เมื่อก่อนฝนตกหน้าฝนนี่เละมาก ตอนที่ผมมาหน้าฝนนั่นเละ ตอนนี้ไม่เละแล้ว เรามีทางเดินแล้ว หลวงพ่อ ทำทางเดินให้เราแล้ว อ่ะ หลังจากที่ผมนั่งเก็บบางอย่างแล้วก็สิพากลับไปได้อ เตรียมตัวกลับแล้วผมก็ได้ อ่ะ หันมาชมจักหน่อย ไปสำหรับคลิปนี้ผมก็ อ่า พามาดูได้เท่านี้แหละครับ นี่คือความคืบหน้าทั้งหมดนะครับ ตั้งแต่ ด้าน แต่ด้านหน้ายังไม่พาไปดู แต่ด้านหน้าก็ ยังไม่ได้มีอะไร คือมีแค่ ตรงนั้น ที่ท่านจะ ท่านทำต่อมาจาก อ่า ตัวปราสาทสามหลัง ปราสาทสามอันเนี้ย มันคือมันต่อออกมา ต่อยาวจากอันนู้น มาตรงนี้ ผมก็ไม่รู้ว่าจะเป็นแบบไหนนะ ก็ลองหรือรอดู ต่อไปเรื่อยๆทุกคน แค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ